มึงวาดรูปไปร้อยวาดรูปตั้ม ในตั้มก็ตานู้มีรูตานี้ก็มีรูซอยวงเลยอ๋อ ตึงในตั้มมีตั้งก้าวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวลบมาปากตั้มวอกเออ ช่วงไงปลัดปลัดว่าอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าเมียคุณชื่อไง รอเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกบัตรให้ คุณนังกล่าวถึงจะบงพอป้าบัตรมาจงไอ้กูกูเห็นแล้วว่ารูปเมียกูนะแต่เจอพองานกูว่าพระน้ำเปื้อ เขียนเพื่อรัดนางคีรีบรรพต นามสกุลบรรตัด วงแรกว่าป้าป้ารวยร้อย เมียเอออมบากันบันสู้ว่า เห็นนุกจริง นี่มานี่นุกลาววันนี้พี่น้องงานจากปลาวยอด งานจากปลาวยอดเออ อย่ามาใจ หันเออใจก็อยากวยอดนะ คนบ้านเราแต่เด็ก ถึงได้เมียอีสาน หันเออก็ไปลาวว่าผัวคอยบ่ยอดเลยผัวเจ้าจังใดห้วยผัวคอยห้วยยอด ซอยจับเนี่ยอ๋อ ประหลาดพระดูมาแต่นั่นกูมอในยิน ถ้าเราไม่ใจอยู่ที่นี่เออพี่น้องมากันมากมายนายนั่งไปเยี่ยวได้ใจ กูไปเยี่ยวลังโรงลังโรงเออคนนั้นมองดูเคยไปนอนอยู่คนแก่พอกูเยี่ยวถึงตัก อ่ะ คนตกหนานะ ใช่คนมาตกในรูผม ร้อนร้อนบนวันรามวิปริตจังแล้ว พอตกก็ขึ้นแล้วอ๋อนั่งเดียว น้ำมาติดร่างมาก็แล้ว ไว้ติดใจ แค่มาเหี่ยวใจโอ้ผม มาตึงช่วยมือกูกูนึกว่าแกต้อย แต่แล้วแกว่าป้อมจังเสียแล้วน้องเออกินข้าวแล้วมั้งแล้วน้อง ไม่ไหวแล้วกันหน้าแข็งเกียดว่าเคยแล้ว แกเล่ไว้เลยไม่รู้แกเมานี่ หันเออ กูไปยืนเหี่ยวใจเรใจโรเด็กยิ่งยบเลย หันหน้าไปปลาเด็กยิ่งอีเจ้าใกล้กูก็ร้องเพลงกันตันตี ร้องเปลือแต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูอูมันโดนหัวใจ ยืนแลให้แม่นว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยจะใครที่เคยมันเคี้ยวแบบนี้ เพลงของก้อย ก้องฮีบลีที่ว่ายอด ก้อยก็ฮีบลีที่ว่ายอด ดังเออดังอีไต ไอ้นกอีไตมานี่ พอขึ้นนางบนโรงคนแก่อันมาคนลาวคนยิง มายืนตบด้านโรงเดี๋ยวว่าใดอยากลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งลูก ว่า แต่เตี้ยเราจัก นี่ผมนี่ยายไหนนั่งอ๋อเป็นหมดได้แล้วลูก อ๋อเป็นนานเลย ไม่ให้ตีอะ เป็นนั่งมันจะเป็นเกลือน คนแก่นี่เราแกยันมากกว่า นี่ยายมาใจนี่ลูก มันผมปลือโรด้วยละ หันเออ อันนี้แกก็ตักนะตักเออตัก มาที่ยายที่ที่โลกยายไม่เคยเห็นหน้าว่ามาได้ตัวจริง ว่ายายขึ้นมาบนโรงแต่กับไม่เคยที่ ยายขึ้นไม่ได้หรอกเออยายว่าก็ไม่ดียายขึ้นไม่รอด ว่าเบอร์ผมว่าเบอร์บอดไปไม่เห็นอ๋อ ได้พบกันไหมไม่แกก็ยังรู้ว่ากูก็ไม่ไกวไปจนกับปลอบเปล่า หันเออ เหตุหนึ่งแกยืนอยู่กับเด็กยิ่งคนหนึ่งแกใจเจ้าใต้โลบนั่งเดียวให้ยายที่ที่โลกยายไหวที่บ้านนี้ ใครแกจักตัวจับบอกตึงไงกูยิ้มยิ้มมั่งไงนั่งอยากแก้แกล้ง ยายใต้โลบกูยิ้มกล่าวกันนานใต้ไล่โลบใต้กับร้อยตัวจับแกกหลังได้รอยทำตรงฮีโร่ ยังได้ไกวใจ วายแป้งไปเปื่อนกี้กัน ไม่ใต้ไม่ได้ไม่ มึงแล่ที่ติดแต่ไม่เจ้าอะ เจ้าอันว่าใต้ไม่ได้ตัวจับยายไม่มีกลอง กลองมีหรอกก็ยายไม่เอามันแต่ว่าก็ใช้กลองไม้เด็กเจอนั่นแหละ ยายยายเราไปเอากลองหัวไม่ตองตุกน้ำกลางอีป้องนะ กลองร้อยหรือกลองดาด นี่เออนกอีไต มาในงานวันนี้ตื้อว่าพี่น้องทุกคนที่มาด้วยความรัก ให้ในกับนั่งหนองเดียวได้จากคณะ นี่เด็กๆก็แก่งเจนี่เด็กๆก็แก่งไปรูปนั่งออกรู้จักถูกตัวคุณยัยไหมจัดเบอร์จริงคนตายมันหรอ ไม่จำได้ปึ๊ดขนาดแต่ต่ำใจรูปนายออกไอ้พอดำดำเตียงเป็น ให้พอรอมันนี่เตียงไป นวดลูกเตียงมาแล้วอย่าร้องลูกแหล่เตียงเตียงมาเตียงมา ขนาดกวกมายืนก็ว่าเตียง